ให้ดูยี่ห้อ อ่ะ เป็นชีสเค้กเกอร์นะจ๊ะ คือถ้ากินเยอะก็เลยจะหวานมาก อ่านว่า ไฮไท ไฮไท ชีสเค้กเกอร์ เค้กเกอร์รสชีส ไปถามว่ากินเยอะได้ไหม ไม่ได้ กินเยอะมากไม่ได้ มากไม่ได้นะ จัดไปละเบคอน <laughs> นานๆไงนานๆก็อยากจะกินก็เดินไปมาคนลูแต่ถ้ากิน <laughs> โดนตาค่าขนมอะ <laughs> ต้องไปล้างมือแล้ว ได้ผมไหม ของกิน <laughs> มันจะมีลูกแบบลูกกลมๆของอะไรเนี่ย ของบลูเบอร์รี่ด้วยนะ แบบลักษณะว่า เออนะ เนี่ยผลไม้อะทำไม เหมือนการแปรรูปปะ แต่มันเหมือนแบบว่า มีวันที่หมดอายุอะ เออ สองพันสิบเจ็ด เดือนหนึ่งวันที่สิบเอ็ด มันจะหมดอายุ แต่ถ้าแปรรูปเป็นแช่